ดอกไม้หน้าบ้านยายเริ่มออกดอกแล้ว แต่มีไม่เยอะ น่าเสียดาย มันเลื้อยขึ้นไปต้นไม้สวยๆ แต่ว่ามันอยู่ตรงสายไฟฟ้า ก็เลยต้องตัดทิ้ง น่าเสียดาย น่าเสียดาย เหมือนอันนี้เหมือนกัน ไปถึงเสาไฟฟ้าแล้ว อันนี้ก็คนละดอกกันนะคะ นี่ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย ยังไม่รู้จักดอกเนี่ย กำลังจะออกดอก ดับจินตรา เนี่ยรากเลย เนี่ยก้อนยายพร โอ้ ต้นกล้วยดีๆ อยู่ ไปตัดมันเฉยเลย
กัดแท้จนแรกจองบ่อเนาะ
ไอ้ค่ะ เอาไปให้จิ้งหรีดกิน จิ้งหรีดฟักตัวแล้ว จินตรา
เจาะหุ่นเหย
จิ้งหรีดฟักตัวแล้วนะคะ ของจินตรา
จินตราจะใส่แล้วนะคะ
จะเอาจิ้งหรีดลงบ่อแล้ว
ลงบ่อแล้ว โอ้ย คุณนายจองเพลง เติ้นรุยมามุย จองมุยเติ้นรุย
เจริญน้อง บ้านแสกบ้านกาดไอ้เถอะ
เออ เมียน
เด้งหน้าเด้งใน
เธอไงยิงมัน เธอกาเธอเงียติด ปลาเลือกข้างนอกยิงนะ
อะไรมี นะ ร้อนอยู่
เชื่อมอยู่หรือเปล่า เหล็กมันบาง
ซื้อเข้ามาดู มันพัง มันแตก ก็เลยให้ลูกชายออกนี่ ให้ออกตรงนี้ ให้ตัดออกตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ตัดขาลงหน่อย มันสูงเกิน เวลาเอื้อมลงจับจิ้งหรีดมันจับลำบาก ตัดออกจากประมาณเท่านี้ ขนาดนั้น จะได้ใส่ให้ถูกกัน เมื่อแต่อยากจะเปียกไว้นั้นหน่อยนึงก็ช่างแล้ว ได้แล้วแหละ มาเอา ยกอันนี้ใส่นี่ให้หน่อย ชิดกันเลย ไม่ชิดหรอก เดินได้นะ
อะไรอีก อะไรยาวจัง
ยาว ยาว เขาจะเอาแบบนี้
อะไร เอาแบบนี้อะไรยาวแค่ห้อง
เนาะ เนาะ ลืมไป เหลือ อันนี้ก็แรงจน โอ้ย
จะตัดได้ไงล่ะ
ตัดเล็ก อันนี้ตรงกลาง
ตรงไหนเมื่อกี้ ให้มันสั้นกว่าไม้
เป็นร้านเจ้าแพง เจ้าแพงเลย
ไอ้เตียบเลยไงเนาะเตียบปะเนี่ย
โอ้ยจืนวิท้าย
โอ้
ไอ้เตี้ย แต่ถ้าเอากัดอยู่คนนั้น เวียนนึงมันเพื่อ
เต้นี่นะ พอดีเฮ้ย
ฮะ
นี่นะความสูงน่ะพอดีเฮ้ย
เวียกเตียบเตียบนั่งโลกไอ้นี่เธอเวียเปละเปละอันนู้นเธอเวียมูลทงทง
เต้อันนี้ก็ยมกอนสูงสูงเชื่อก่อนทุ่มกว่านี้เดี๋ยวก็บ้านก็บัวให้
วิ่ง
บักแต่คะแนนบัสันทเวียเตียบก็ยมกอนกรอยเตียบกับบ้านแต่ อาเชื่อแค่บุญปะน้องก็ ไอ้เวียกัดยังเด็ดนะ <laughs> ก็ที่ลังกับบ้าน ไอ้เวียเงือกมัดแค่กระเดา ว่าจะได้ยังน่าจะมั่งโต จนรัดลังมาด้วยช่วย
แม่ยากีค่ะ ดักเมืองจืนไอ้จืนจี
สันนิษฐานอยู่หมด ไอ้จินบอกีโรยปูนข้าวพองดักจิงเร็ดพองไม่มึงว่ะยิงทาติเละดักปูนข้าวตุก ก็ยิงเธอทำไมเลี้ยงปูนข้าวตุกลังกัดอาตึดอาตึด แรงอากี โรยปูนข้าวพองดักจิงเร็ดพองมึงบอกว่า
โอ้พี่ เสียน
เคยกี่
เลี้ยงเสียบไอ้
สมัยก่อน
ก็ดักอันนี้
สมัยก่อนกี่โรยปูนขาวเรากี่ก็กวาดกวาดทิ้งอันนี้เคยกี่เยอะปูนขาวมาโรยโรยโรย ถ้าเยอะจึงเลยกระดักเลยนี่กี่โรยทุกใหม่ แพงมวยกี่เอาหนูกี่ดังกำชันเฮ้ยก็เติมก็พรึกเด้
โอ้
ก็พรึกเด้
ดักงั้นเลย
เออ อังก็พรึกก่อนเชลเด้ ก็พรึกเด้เออดังก็พรึก น้องหนากี่พวงกรอยเต็มไม่ไงเนี่ยยังตึนเคยอยากขมเอาอุ่น เปียเริ่มยุ่มเฮ้ย ตันกวาดพัดลมเตี้ยต้องไปหน่วย
นางบ้านก็ว่า
รอ นับเลย
เดี๋ยวก็ม่วงเบิกละเงยที่เธอเลย
ตอน2 ทุ่มอื่นแต่ที่จะ
ยายอ้วนก็ดักไงเนี่ย เนี่ย
ดักสะเอกดักสะเอกอย่าอ้วน หรือกิทาดักสะเอก กินอามุนกินแดงดักปนะเต้ปนะกิทากินนังดักละเงยนี่โอ้นังดักสะเอกมันละเงยนี่เต้ หรือว่าละเงยนี่วะเต้สะเอก
ก็เขาจับเริ่มเจ็บบินแล้วละนะ
ดักกับเดิมเจกไหมอะดังก่อนเชล แต่ก็อยู่ช้ากว่ากัน1 วันเอง กับดำเจกไหม ตอนยิงตะเบะสวย ลูกท้อ
ហងគេឃើញជីចាក់ដល់គេ
กระนุ่งไหมยิงตะเบะ
អញថាហក់ថាឃើញចាក់ទៅ
กับไหม គេដាក់អញកនសិលតែអញគេថាគេនឹងដាក់ដាក់ល្ងាចនេះហ៎វ៉ាលើគេចាំដាក់ព្រឹកនេះវាមិនទាន់ឃើញគេបើកមើលមិនទាន់ឃើញមកមក
យកដៃចលីទៅក៏
អូយាយមកនៅខាងក្រោមងឹបមាត់ហើយវាក្តៅនោះមក
យីរត់រួច
ទេអាងើបក៏ងើបដែរក្តៅពីយើងតនជុននោះបើកមកឃើញក្តៅប៉ុណ្ណេះទេមើលអាផេងគឺអល់អល់អក៏មិនយួរណៅអាចមិនពេញពោះ
យីផេងថ្មីម៉ែកេងអយមួ
ลูกมัน แล้วบ้านใหม่หาทางออก เอาใหญ่มันยกรองจีรอ่ะเนาะ ยกตุงแจงสันเดินจัก
ก็ทำมันจ้า
ตอนหนูเคยกี่จักหรือกี่อยู่อันนี้กรวบ เอาจิงรีดเอาไว้ไงคอยจักพรุ่งนี้แค่วันเดียวเองก็ คอยดูพรุ่งนี้ก่อน หน้าเวีย อันนี้
នោះមើលនោះខាងក្រោមជឺជើណែណាកាលម៉ាំងយី
អូវាមិនធ្លាក់ទេ
ទៅអេមួយដូចមានស្អែកអី
មានសិនសកទេមិនទីងឹបទេទេមិនបានសកទេងឹប
ញ៉ាំ
នោះណាវាងឹបយ៉ាង
ហឺកាណានេះ
ងឹបឡើងអឺអើកនេះ
ងើបក៏វាងើបកើតអាងើបកើតអារស់
នោះណាយ៉ាងថាវាកដៅកដៅឡើងកើនขนาด น่าจะเอาทางตุกหนึ่งลบนะ
មើលមកឡងមើល។